รู้อยู่ใกล้เชียว ส่วน
ลูกอยู่ใกล้ป่อดูนี่
อืม
ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ย เช้านี้พี่ควานพาสาวๆมาเด็ดหญ้ากินชิลๆเล่นโคลนสบายๆดูท่าสองสาวกำลังปรับตัวได้ดีแต่จะเป็นแบบสองสาวสองสไตล์ลุงควานเล่าให้ฟังว่ายุ้ยช่วงมาใหม่ๆดื้อนิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดื้อและเชื่อฟังควานได้ดียุ้ยเป็นสาวสายลุยไม่กลัวอะไรส่วนแสนรู้นั้นเรียบร้อยขี้กลัวรักความสะอาดเป็นเพื่อนคู่ซี้ที่ถึงจะมีความต่างแต่เติมเต็มกันและกันอย่างลงตัวจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะที่อัปเดตความคืบหน้าของพังแสนรู้และพังยุ้ยให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาไม่มีอะไรให้กินด้วยกินหญ้าตามธรรมชาติก่อน
ยุ้ยครับยุ้ยหันหน้าหน่อยครับยุ้ยยุ้ยขึ้นมาหน่อย
จะรู้บางหมดเลย
แสนรู้บัง
<laughs> ปากมันเป็นจอยห้อยๆดี
เย็นนี่เนาะตอนนี้เนาะ เย็นเนาะ
อ๋อดอกหางนกยูงเหรอคะ ภาษาดอกหางนกยูงนี่เป็นภาษาไทยหรือเปล่าแต่ภาษาเหนือ
ดอกหางนกยูงเหรอ
อาจจะเรียกว่าซอมพอหรือเปล่าคะ
อืม
ถ่ายที่ขึ้นบนขึ้นมาอ่าเนี่ย
ชว บ
สวยงาม
อืม สวยงาม
หลายภาษา
สวยงามกับแสนรู้
ไหนไหน <laughs> ขอออกกล้องนิดนึง
เนี่ย สวยงามกับแสนรู้และยุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซูมยุ้ยกัน ยุ้ยนี่ สุดยอดมากอืม
อืมโตโขทุกอย่าง
อืม
อืมโอ้ <laughs> โอ้เสียง <laughs> เสียงดึงยาเสียงดังฟังชัดมาก อันนี้ดึงก็ไม่เลยอะ
ยุ้ยอะ
ยุยยุยฮักก็ไม่เลยอะ ไทยบ้างเมืองบ้างนะคะทุกคน บางทีก็พูดไทยปะแลดเมืองก็มี
กรุงเทพ กรุงเทพเรียกดอก หางนกยูง ใช่ไหม
อ๋อภาษาภาคกลางเนาะภาษากลางอาจจะเรียกว่าดอกหางนกยูงแต่ว่าทางภาคเหนือเรียกดอกซอมพอ
อ่า อืม อ๋อดอกสำพอ
ซอมพอ ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ซอมพอ
สำพอ
ซอมพอฮอลิน ใช่
ฮัลโหลแค่นี้นะ
<laughs> ฮัลโหลนั่นใครอ่ะ <laughs> ฮัลโหลนั่นใครอ่ะ
กากอกากอ กากอ ฮัลโหลแค่นี้นะกากอ
คุยกับพี่โอถามเรื่องเลี้ยงน้องมี่บ้างดิคะอ๋อแป๊บหนึ่งนะคะ
ถอยก่อนเร็วถอยก่อนเร็วกินลุมกันแล้วนะ
โซกโซกโซก จะขึ้นมาเหรอ
ขึ้นมากันอ่ะขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นขึ้นมา
เอา เหมือนจะขึ้นมาแล้วก็แบบว่าถอยสิ
อืม
<laughs> เหมือนน้องจะขึ้นมา
มา เดี๋ยวพี่โอ๊ตบอกเขาถอย
อ๋อ <laughs> ไม่ได้บอกช้าง
ถอย
<laughs> ไม่ได้บอกช้างไงถอยถอยนี่คือบอกช้างหรือบอกเรา เหมือนน้องอยากขึ้นมา ลองโหลดลงไปนะก็
เดี๋ยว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 
พี่เดียวตอนช่วงนี้ไม่เห็นพี่เดียวมาคุยกับน้องยุ้ยเลยตอนนี้พี่เดียวไปดูแลช้างที่โรงพยาบาลช้างนะคะ
อันนี้แอบแอบดูสาวอาบน้ำนะ
<laughs>
แอบดูสาวอาบน้ำ
แอบดูสาวอาบน้ำ
ข้างโรงแรมฮะ
อืม <laughs> เว้ยอันนั้นซื้อซ่อนแอบน่ะ
เอา เจ๊
แอบ
เจ๊ จ๊ะเอ
อืมมิดเลยไม่เห็นเลย
<laughs>
<laughs>
เออนิ่งนะสันลู อื้อหือ
โอ้เสียงลุย
เสียงลุยน้ำ อยากจะลงไปลุยด้วยจริงๆเลย
ถอย
ยุ้ยไปไหนยุ้ย
ถอย
ยุ้ยไปไหนเอ้ย ยุ้ย
กลับมาเร็ว เอ๊ะมา ถอย ถอยถอยถอย ถอยมาเร็ว
แล้วแสนรู้ก็
มาเอ๊ะ
แสนรู้ก็ทำ
ได้ยังซ่อนแอบต่อไป
ให้ทายครับเชือกนี้ชื่ออะไรเอ่ย
เปิ้นเป็นคนฮักสะอาดเปิ้นเป็นสาวเปิ้นเป็นสาวสำอางอ่ะแสนลูก
ตัวนั้นมันจะเป็นชอบมอมแมม
ยุ้ยนี่สาวสายลุยนะคะ ต้นบอนอย่างอี้กินก็เจ้า
บางที
บะกินแหละ
คนก็กิน
ฮะ
คนกิน
โคนก็กินก็เจ้า
เสียงบอล
เฮาเฮาเนี่ยกิน
อ๋อโคนกินอ๋อ
ครับ
อย่างกิน
อูแต่โทรศัพท์ร้อนมากเลยนะเนี่ย
คือคือคือมันมากินเลยกะ
มัน เด็กปากบืนหมดอะกะ
อ๋อมันเป็นพิษแหละ
คัน
มันคัน
มีคำถามครับลุงแบบ ยุ้ยดื้อไหมครับ ยุ้ยดื้อไหม
มันดื้อเป็นบางครั้ง
ดื้อเป็นบางครั้งนะอืม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะ
แต่นิสัยโดยรวมคือน่ารักเนาะ
ตอนมาแรกๆมันดื้ออยู่
ดื้ออยู่
เดี๋ยวนี้มันเชื่อฟังบ้างละ
เชื่อฟังบ้างละ เชื่อฟังบ้างละ แสนรู้จะไปไหนละ
ไปละไปหายุ้ยละ ก่อนนี้หมดกรอบมัน
ครับพี่เออครับพี่เข้ามาจริง
ไอ้อย่างละ
ฮะ
พึ่ง
เฮ้ย เพิ่งเด็ดขาเตียว แต่บัดนี้
เอา บีบีบีตันกันนะ
มันบัดเดียวขึ้นข้างบนน้อยเนาะ แสนรู้ไม่ไปหายุ้ยเหรอ
<laughs> แต่รู้เขารักสะอาด
อืมแสนรู้รักสะอาด
มามามาแล้ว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 
ฮัลโหลยุ้ยฮัลโหล ยุ้ยมาหาแสนรู้แล้ว
ยุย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  นี่คีเปอร์เลย จ้ะถ้าถ้าเขเล่นกันเล่นกันแล้ว
พี่โอนี่เมื่อก่อนเคยเคยดูแล
พวกนี้มันจะ
พลายพลแสนนะ
มันจะเล่นดี
ใครพลแสง
ครับที่พระครูออส
มันเล่นโค้นเล่นที่
อ่าเขาเรียกว่าไงนะ
คุณนี้มันเพราะแมง
ไถ่ชีวิตมาเชือกแรกใช่ไหมอืม
แมงคบกลางหลังเลย
พี่โอ๊ต
อ๋อ
พลายพลแสนพี่โอ๊ตเคยดูแลอยู่
มันเลยเอานั่นเขา
ตอนพระครูออสอ่าไถ่เชือกแรก
เกลือเลือกอ่ะมันเต็มหลัง
ลุงลุงหลัดบอกว่ายุ้ยที่ชอบเล่นโคลนอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีแมลง
อ๋อ
แมลงกัดแถวแถวข้างหลังอ่ะแบบแล้วคันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้โคลนในการป้องกันแมลง
อืม อืม
<coughs> แต่รู้พูดว่าน่ารักก่อน น่ารักเป็นเหรอคะน่ารัก <laughs> พูดเป็นเหรอ
อยากจอยว่า
เนี่ย
เออ
สโลสโลสโล
<laughs> ได้เหรอ
สโลสโล เสียงน้อยเสียงน้อย
มีมี่กำลังช็อกกับเท้าเปื้อนโคลนยืนนิ่งเลยหนูไม่ชินกับการเลอะเทอะ <laughs> อุ้ย
อันนี้ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไร จ้างจากอื่นนี่
ขอบคุณ
โอดขี้โอดขี้โป้ขึ้นน่ะ ขอบคุณครับ
ทำไมไม่เอาน้องเข้าป่าเล่นน้ำบ้างคะเห็นอยู่แต่ที่เดิม
อืม
ป่าไม่มีโคลนนะคะ
นี่นี่นี่โอ้โห
ช่วงนี้ป่าป่าแห้ง
มีไหน
มีจะขึ้นแล้วมีบอกว่า <laughs> มีจะขึ้นแล้วเท้าเปื้อน
นี่มาเล่นโค้นเหรอ นี่มันเคยเล่นโค้น
<laughs> มีบอกเท้าเปื้อนนี่ไม่ชอบเลย
สันลูกขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเร็ว ไม่ใจละ
มีคอมเมนต์บอกว่าพ่อโอ๊ตบอกให้น้องพูดว่า ให้น้องพูดน่ารักน้องพูดได้ค่ะจ้ะ
อ๋อเหรอ พี่โอ๊ตไปไหนล่ะ นะฮะนะฮะเร็วนะฮะนะฮะเร็วนะฮะเร็วนะฮะเร็ว
น่ารัก
น่ารักพูดเร็ว
มี
มี่
เสียงกัน เสียงกัน นี่เสียงกัน
เอ้ยมีขนมนะ
เสียง
อื
ดังดังดัง
ม
ดังดัง ดัง ดัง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  เสียงดัง
เอ้ย
แดดห่อนมันมีอารมณ์ว่ะ
ห่อนกันนี่เย็นนะนี่ ถือว่าเย็นอยู่นะนี่
ตรงนี้ยังมีล้มนะ
ว่าได้แค่น้อยกะว่าได้มันล้มหอก
อืม
เกี่ยวที่ล้ม
เกี่ยวตัวสุดยอด
เอาเพิ่นฟังเสียงนะ เพิ่นฟังเสียงพ่อเพิ่นนะ ฟัง โอ้จะขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาไอ้น่ะ
มาสอบพี่เบิร์ด ตีนเปี้ยน
กินยาไปยิ้มแล้วกะ
หญิงหญิงรักความสะอาดอ่ะหญิงไม่ชอบพี่เบิร์ด
เบ็ดเบ็ดเหลียวตัวไหนครับนี่
เบ็ดเหลือตะเกาไฟเสียง
ยุ้ยไปไหน ยุ้ย
นี่เหรอ
ฮะ
เบ็ดเหลือตะเกาแล้วไฟเสียง
ไปไหน
งั้นไปก่อนนะครับ บายครับ
ไปก่อน
แสนรู้ไปก่อนนะ
ไปก่อนไปเจอกันก่อนเอ้ยวันท่านกระดิ่งไข่ฮักหายไปอัน
อืม กระดิ่ง
อ๋อแล้วไปซ่อเจอได้จะไรเขาจะ
ทำใช่ไหม
อ๋อทำใส่ไหม้
โอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระพวนเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระดิ่งเหรอมันฮักไปข้างอ่ะเขา
คิมคิม
เขาห้องมาอย่างนะเจ้า
คิมคิม
คิม
ครีมครีม
กะ
คิมคิม
กีมกีม
กิม อ๋อ
ห้องคิมหอก
กิมฮอก กิมฮอก
ฮอก กอกเออไม่ใช่
กิมฮอกคืออย่างบะฮู้
ขอหมวกหน่อยสิ ขอหมวกหน่อย
เอาหมวกหน่อยปะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปละไปก่อนไปอาบน้ำบ่ไปก่อน
ไปนะจะไปอาบน้ำก่อน
ไปด้วยกันก่อน
มีไปอาบน้ำก่อน
รถเขาเป็น
บาย บาย ไป ต่างจาก พัง ยุ้ยเลย ขอยุ้ยดู
ข้างนอก
ดู ขอยุ้ยดู อ๋อสิทองยุ้ย
ยุ้ยใส่ลุยอ่ะ อู้น้ำสีทานลึกอยู่เด้อตอนนี้
เออน้ำลึกอยู่นะเนี่ย
ขอทับจ้างกับเอิด
วาง
ประมาณนั่นแหละ
กันหน่อย ประมาณเนี่ยต้องผ่าเขา
ยุ้ยอย่าไปก่อนนะครับ
ไม่สนกินอย่างเดียว
<laughs> ไปก่อนนะ
นี่
เม
นี่มาเนี่ย
อ๋อไอ้มาละมาละเขาปอบเป็นห้อง
อ่า ห้อง
ห้องเออ
อ่าอุ้ยมาเร็วเหอะ
โอ้ฮักเหนียไหม มา มาแล้ว
สวยเนาะ เป็นสวยเนาะ
สวย สะอาด ไปไหนอ่ะ
ลงนี่กะ
โอ้จะลงกะ
อืม
ไปกะ
ไม่ชอบกินมันนะ
ซอกิน
อ๋อ